สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่channel ของเรานะครับ หรือใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ channel ของเรานะครับจะพาทุกคนไปเที่ยวรอบฮ่องกงทุกซอกทุกมุมครับ ด้วยวิดีโอคุณภาพคมชัดระดับ สี่ เค กันเลยทีเดียว สำหรับวิดีโอวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชุมชนชาวประมงที่มีชื่อเสียงนะครับ แห่งหนึ่งของฮ่องกง ชุมชนนี้มีชื่อว่าต่ายโอครับ บ้านเล็กที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนนี้นะครับ สร้างอยู่บนน้ำนะฮะของปากแม่น้ำที่ไหลออกสู่ทะเลครับ จนได้รับฉายานะฮะว่าเวนิสแห่งฮ่องกง ชุมชนนี้อยู่ไม่ห่างไกลจากพระพุทธรูปใหญ่เทียนถานครับ กับกระเช้าลอยฟ้านองปิงนะฮะ ซึ่งก็ทำให้ชุมชนต่ายโอแห่งนี้ครับ สามารถที่จะรวมเข้าไปอยู่ในทริปเดียวกันได้เลย สามารถเที่ยวได้แบบ one day trip ไปเช้าเย็นกลับได้ครับ การเดินทางมาที่ชุมชนต่ายโอแห่งนี้นะฮะ สะดวกสบายแล้วก็มีทางเลือกให้เลือกมากมายหลากหลายครับ ถ้าเดินทางมาเที่ยวชมพระใหญ่อยู่แล้วนะฮะ สามารถต่อรถบัสครับจากหมู่บ้านนองปิง มาได้เลยครับ เป็นรถบัสหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามารถไฟฟ้า เอ็ม ที อาร์ นะครับ นั่งรถไฟฟ้า เอ็ม ที อาร์ มาลงที่สถานีทุงชุงครับ แล้วก็ต่อรถบัสนะครับ หมายเลข สิบเอ็ด ครับ นอกจากนี้นะครับ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม ที อาร์ ทุงชุงครับ ก็สามารถที่จะขึ้นเรือเฟอร์รี่ฮะ มาที่ต่ายโอโดยตรงได้เลยนะครับ ท่าเรือนั้นชื่อว่าทุงชุง New Development Ferry Pier ครับผม ชุมชนต่ายโอนั้นนะครับ จริงๆแล้วเป็นหนึ่งในชุมชนชาวประมงไม่กี่แห่งที่ยังคงเหลืออยู่ในฮ่องกงนะครับ เป็นวิถีชีวิตแบบพื้นเมืองนะฮะ แบบแท้ๆเลยของคนที่อาศัยอยู่ในแถบทะเลจีนใต้ครับ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะฮะ ก็คือหลบหนีความวุ่นวายของชีวิตประจำวันของฮ่องกงครับ มาถ่ายรูปมาเดินเล่นนะฮะ ตามตรอกซอกซอย เต็มไปด้วยร้านค้าร้านขายของพื้นเมืองนะครับ มากินอาหารทะเลสดๆนะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะครับผมแนะนำว่าให้มาเที่ยววันธรรมดาครับ จะชิลกว่า เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นั้นนะฮะ คนเยอะมากแบบมากนะฮะ เยอะจริงๆ จากฉายาเวนิสแห่งฮ่องกงนี้นะฮะ ก็คืออย่างที่เห็นนี้เลยคือบ้านส่วนใหญ่นะครับ จะสร้างตามริมแม่น้ำฮะ ตลอดทั้งสองฝั่งเลย คือสร้างยื่นลงไปในน้ำเลยนะครับ แล้วก็มีเรือนะฮะ พายขึ้นพายลงตามแม่น้ำนะฮะ คนที่นี่นะฮะ บางทีก็นั่งเรือเข้าบ้านได้เลย ก็มีความคล้ายเวนิสอยู่นะครับ ตามภูมิประเทศของชุมชนแห่งนี้นะฮะ ชุมชนตั้งอยู่ที่ปากแม่น้ำริมคลองนะฮะ แม่น้ำที่ไหลออกไปสู่ทะเลด้านหน้า ซึ่งทะเลด้านหน้านี้ก็เป็นทะเลจีนใต้แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นฉากเป็นภูเขาสูงครับผม แม่น้ำข้างในก็จะแตกออกเป็นสองสาขาครับ บ้านเรือนก็สร้างแยกออกไปตามคลองตามแม่น้ำนี่นะฮะ สามารถเดินชมรอบชุมชนได้นะครับ ทั้งสองด้านนะฮะ เพราะมีสะพานเชื่อมทั้งสองฝั่งเลย ระหว่างการชมวิดีโอนี้นะครับ อยากจะขอรบกวนเวลาทุกคนสักนิดนะครับ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอท่องเที่ยวฮ่องกงออกมาเรื่อยๆให้ได้ติดตามชมกันครับ ถ้าเกิดว่ามาที่ชุมชนแห่งนี้นะครับ อย่าลืมไปลองนะฮะ โดนัทน้ำตาลอย่างที่เห็นนี้นะครับ โดนัทน้ำตาลนี้นะครับ เป็นของที่ขึ้นชื่อมากของที่นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าใครมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็อาจจะอดกินนะครับ เพราะว่าคิวเนี่ยยาวมากๆ ผมได้ลองชิมดูแล้วครับ แล้วก็อร่อยสมชื่อจริงๆครับ ทอดมาแบบสดใหม่เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่คนชอบถ่ายรูปด้วยมากที่สุดนะฮะ นั่นก็คือสะพานนะฮะ สะพานนี้ชื่อว่าต่ายชุงนะครับ อันนี้เป็นสะพานสร้างใหม่ที่เพิ่งแล้วเสร็จไปเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองฮะ สมัยก่อนที่จะมีสะพานนะครับ ถ้าจะข้ามไปอีกฝั่งเนี่ยจะต้องนั่งเรือนะฮะ นั่งเรือข้าม วิวจากบนสะพานนี้ก็จะมองเห็นบ้านที่สร้างบนแม่น้ำยาวไปตลอดทั้งสองฝั่งเลยครับ อยู่ใกล้ๆกับสะพานนะฮะ ก็จะมีท่าเรือนะครับ บริการนักท่องเที่ยวคือถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอยากที่จะขึ้นเรือชมวิวไปตามแม่น้ำเข้าไปข้างในชุมชนก็สามารถทำได้ครับ เขาก็จะมีบริการนะฮะ พาชมทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำ แล้วก็นั่งออกไปในทะเลครับ เพื่อจะพาไปดูปลาโลมาสีชมพูครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความโชคดีของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่ออกไปทะเลแล้วจะเห็นปลาโลมาสีชมพูนะฮะ ถ้าอยากจะเดินชิลนะฮะสัมผัสกับบรรยากาศพื้นบ้าน ก็สามารถเดินตามถนนยาวไปตามแม่น้ำนี้ได้ครับ ตามทางเดินก็จะเป็นตลาดของชุมชนครับ เต็มไปด้วยร้านค้า ร้านอาหารครับ ร้านขายของที่ระลึก สินค้าขึ้นชื่อนะฮะก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะครับ ทั้งสดแล้วก็แห้งเลยนะครับ ปลาเค็ม แล้วก็กะปิที่ทำมาจากกุ้งครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าร้านค้าที่นี่นะฮะจะปิดเร็วครับ ประมาณหกโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งนี่ก็ปิดแล้วครับ ดังนั้นถ้าใครวางแผนที่จะมาเดินตลาดนะครับ แนะนำว่าควรจะมาให้ถึงก่อนบ่ายสามนะครับ
我今晚出去嘅喎。
สำหรับวิดีโอวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าดูวิดีโอแล้วชื่นชอบในวิดีโอของเรา ก็ช่วยสนับสนุนเราได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มไลค์แล้วก็กดติดตามนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราครับ มันจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอท่องเที่ยวทั่วฮ่องกงฮะ ออกมาให้ได้ติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมจนจบคลิปนะครับ เจอกันวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ